คุณบัณฑิต อึ้งรังษี เป็นคนไทยที่ ประสบความสำเร็จ และมีชื่อเสียงในระดับโลก คุณบัณฑิต มาที่ไร่เชิญตะวันอย่างน้อยปีละครั้ง สนิทสนมกับพระอาจารย์ แกเล่าให้ฟังว่า ตอนที่ ยังเป็นเด็ก มีอยู่วันหนึ่ง ไปดูการแสดง ของวงออเคสตรา ซึ่งเป็นดนตรีคลาสสิก ที่ มีคนกำกับวง และนักดนตรีทั้งหมด เป็นชาวต่างชาติ คุณบัณฑิตเขาไปนั่งดู การแสดง ดนตรีคลาสสิก คราวนั้นแล้วเนี่ย แกค้นพบตัวเอง เพราะแกเห็นคนที่ควบคุมวงซิมโฟนีวันนั้น เป็นชาวอินเดีย แต่ลูกทีมทั้งหมด เป็นฝรั่ง ชาวตะวันตก คุณบัณฑิต ค้นพบตัวเองว่า ทำไม คนอินเดียถึงโกอินเตอร์ได้ ทำไมคนอินเดีย ถึง กลายเป็นผู้ควบคุมวงที่มีลูกน้องเป็นฝรั่งทั้งหมด และทำไมคนอินเดียที่ชื่อสุบินเมธาคนนั้น ถึงกลายเป็น conductor หรือวาทยากรที่มีชื่อเสียงอยู่ในระดับโลก การไปดูดนตรีคราวนั้นทำให้คุณบัณฑิตถามตัวเองว่า ถ้าคนอินเดีย กลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงระดับโลกได้ ถ้าคนอินเดีย ซึ่งเป็นคนเอเชียเหมือนคนไทย สามารถควบคุมวงซิมโฟนีและมีลูกน้องเป็นฝรั่งได้ ทำไมคนไทยจะทำอย่างนั้นไม่ได้ คุณบัณฑิตก็ค้นพบตัวเองวันนั้น กลับออกมาแกไปหาหนังสือเกี่ยวกับดนตรีคลาสสิกทั้งหมดในห้องสมุดของโรงเรียนมาอ่าน และเริ่มฝึกตัวเอง หนังสือกี่เล่มกี่เล่มที่มีไปหามาอ่านให้หมด แล้วฝึกเล่นกีตาร์คลาสสิก ฝึกเล่นดนตรีคลาสสิกแล้วก็ไปประกวด จนชนะเลิศ ไต่ไปทีละระดับทีละระดับจนกระทั่ง ไปชนะระดับสูงสุดที่คาร์เนกีฮอลล์ นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา พอชนะในเวทีนั้นก็ถือว่าถึงความฝันอันสูงสุด ได้เดินสาย on tour ไปทั่วโลก กลายเป็นคนไทยที่มีชื่อเสียงในระดับโลก เมื่อแกมาที่ไร่เชิญตะวัน พระอาจารย์พาเดินลอดอุโมงค์กล้วยไม้ พระอาจารย์ก็บอกคุณบัณฑิตว่า คุณโยมบัณฑิต อุโมงค์กล้วยไม้ของพระอาจารย์เนี่ยนะ มีอยู่สองฝั่ง ฝั่งขวาเป็นสุภาษิต มงคลสามสิบแปดภาษาไทย ฝั่งซ้ายเป็นสุภาษิต มงคลสามสิบแปด ภาษาอังกฤษ คุณโยมบัณฑิตลองอ่านดูสิ คุณบัณฑิตซึ่งเป็นคริสเตียน คือเป็นชาวคริสต์ อ่านมงคลสามสิบแปดประการของพระพุทธเจ้าข้อที่หนึ่งแล้วชอบมาก ข้อที่หนึ่งข้อที่สองเท่านั้นแหละชอบมาก ข้อหนึ่งบอกว่า อย่าคบคนพาล ข้อที่สองสังสรรค์บัณฑิต พูดอีกอย่างหนึ่งว่า อย่าคบคนพาล คบบัณฑิต คุณบัณฑิตก็พูดขึ้นมาว่า โอ้นี่พระพุทธเจ้าพูดถึงผมนะเนี่ย แกกลับกรุงเทพ ไปตั้งสถาบันการฝึกบุคลากรขึ้นมา ตั้งชื่อว่า สถาบันคบบัณฑิต และเริ่มเขียนหนังสือ เริ่มจัดประชุมเริ่มจัดสัมมนา วันนี้มาเจอพระอาจารย์แกก็เล่าให้ฟังว่าเพิ่งไปซื้อ บ้านหลังหนึ่ง เอามาทำเป็นสถาบัน เอาไว้สอนคนอบรมคนสัมมนาคนโดยเฉพาะ พระอาจารย์ถามว่าได้ไอเดียมายังไง ก็นี่ไงผมมาไร่เชิญตะวันทุกปี ผมเกิดไอเดียใหม่ๆจากไร่เชิญตะวันทุกปี ปีที่แล้วผมมานั่งคุยกับพระอาจารย์ เวลาที่คุณบัณฑิตคุยกับพระอาจารย์ก็จะให้เลขาถือเครื่องบันทึกเสียงเดินตาม พอกลับไปกรุงเทพคุณบัณฑิตให้เลขาถอดเทปบันทึกเสียงพิมพ์เป็นหนังสือได้เล่มหนึ่งผมลิขิตชีวิตผมเอง พระอาจารย์ถามว่า อันนี้ใครตั้งชื่อก็คุยกับพระอาจารย์ไงพระอาจารย์จำไม่ได้หรือ นี่คือคุณบัณฑิต ทุกปีที่มาเจอพระอาจารย์กลับไปต้องเขียนหนังสือใหม่เล่มหนึ่ง ปีก่อนนั้นก็มาบรรยายบรรยายเสร็จก็เดินคุยกับพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็บอกว่าคุณโยมบัณฑิต โยมบัณฑิตน่าจะเขียนหนังสือนะว่าเก่งภาษาอังกฤษมาได้ยังไงพอกลับไปปุ๊บคืนนั้นแกเขียนได้ยี่สิบบท ตั้งชื่อว่าเก่งภาษาห้าสิบล้าน หนังสือเล่มนั้นขายได้เป็นแสนเล่ม ฉะนั้นทุกปีที่คุณบัณฑิตมาที่ไร่เชิญตะวันแกจะมาพร้อมกับเลขา ปีนี้เอาภรรยามาด้วย เวลานั่งคุยกับพระอาจารย์แกบันทึกทุกอย่างเลย แกใช้เครื่องบันทึกเสียงบันทึกทุกอย่าง พอกลับไปแกก็ถอดเทปทำเป็นหนังสือเล่มใหม่ แกก็บอกพระอาจารย์ว่า นี่แหละผมอะ คบบัณฑิต ทุกๆปีผมมีหนังสือเล่มใหม่ทุกปีเพราะผมคบบัณฑิต คุณบัณฑิตได้ดีเพราะคบบัณฑิต บัณฑิตคนแรกที่คุณบัณฑิตคบคือ conductor หรือวาทยากรชาวอินเดียที่ชื่อสุบินเมธา ที่ ควบคุมวงอยู่ใน หอประชุมแห่งนั้น และคุณบัณฑิตเห็นว่า ถ้าคนอินเดียโกอินเตอร์ได้คนไทยก็ต้องทำได้เหมือนกัน และแกก็ทำได้สำเร็จ พระอาจารย์เอง ก็คบบัณฑิต ตอนยังเป็นสามเณรน้อยอยู่จังหวัดเชียงราย พระอาจารย์ก็มีบัณฑิตในดวงใจของพระอาจารย์หลายคน หนึ่งในนั้นคือพระนักปราชญ์ ที่ถือกันว่ามีชื่อเสียงที่สุดของประเทศไทย ชื่อ พุทธทาสภิกขุ ท่านเป็นชาว สุราษฎร์ธานี เสียชีวิตไปหลายปีแล้ว เมื่อท่านเสียชีวิตไปนั้นองค์การยูเนสโกยกย่องให้ท่านพุทธทาสเป็นบุคคลสำคัญของโลก ลุงเนนรู้ไหม พระป่ารูปหนึ่งกลายเป็นบุคคลสำคัญของโลกได้ยังไง เพราะ ท่านเป็นพระที่ใฝ่เรียนใฝ่รู้มากท่านอยู่ในวัดป่าที่ชัยยา สุราษฎร์ธานี แต่ ท่าน เขียนจดหมาย ฝากคนไปที่อินเดีย แล้วซื้อหนังสือภาษาอังกฤษดีๆมาอ่านที่เมืองไทย วันหนึ่งพระอาจารย์ไปอ่านเจอ จดหมายของท่านพุทธทาสที่สั่งซื้อหนังสือจากอินเดียมาอ่าน พระอาจารย์คิดในใจว่า ขณะท่านอายุแค่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ภาษาอังกฤษก็เรียนเอง สั่งซื้อหนังสือภาษาอังกฤษจากต่างประเทศมาอ่านเองมิน่าล่ะท่านถึงได้เป็นนักปราชญ์ พระอาจารย์ไปตามหารูปของท่าน เอารูปของท่านมาใส่กรอบติดไว้ในห้องนอน อ่านหนังสือของท่าน ศึกษาประวัติของท่านค้นพบว่าท่านเป็นนักอ่านตัวยง ท่าน ปิด กุฏิปิดวัด อ่านพระไตรปิฎกตลอดหนึ่งพรรษาโดยไม่พบใครเลยเป็นเวลาสามเดือน สามเดือน ท่านงดบิณฑบาตงดพบปะผู้คน ให้โยมแม่คนเดียวเอาอาหารปิ่นโตไปส่ง สามเดือนนั้นพระลูกชายปิดวัดปิดกุฏิอ่านคัมภีร์พระไตรปิฎก เมื่อออกพรรษาท่านกลายเป็นคนที่เก่งพระไตรปิฎกรู้ธรรมะของพระพุทธเจ้า ทุกถ้อยกระทงความ นั่นทำให้ท่านกลายเป็นนักปราชญ์ ลูกเณร พระอาจารย์อ่านประวัติของท่านพระอาจารย์ก็คิดว่าอ๋อคนเป็นนักปราชญ์เพราะ รักการอ่านรักการเขียน รักการเรียนรู้ ตอนนั้นพระอาจารย์เป็นเณรอยู่เชียงราย พระอาจารย์ก็คิดว่าเอาละ เอาละ ถ้าเราอยากเป็นนักปราชญ์เราก็ต้องเอาอย่างท่านนะ พระอาจารย์ไปบิณฑบาต โยมตักบาตรทุกเช้า นะโยมเอาอาหารใส่บาตรแล้วก็เอาเอาเงินใส่บาตรวันละยี่สิบบาท เก็บไว้ จนวันหนึ่งพระอาจารย์รวมเงินได้หกร้อยบาท พระอาจารย์เอาไปซื้อตู้หนังสือ ตู้แรกในชีวิตราคาหกร้อยบาท เอามาวางไว้ในห้อง แล้ว เอาหนังสือที่ตัวเองมีมาใส่ แล้วทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ พระอาจารย์จะรวบรวมเงินจากการไปบิณฑบาตได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทุกบาททุกสตางค์พระอาจารย์ไม่เก็บ เพราะพระอาจารย์มีคติประจำใจว่าถ้ามีเงินฉันจะเปลี่ยนเป็นปัญญา อาจารย์เอาเงินนั้นไปที่ร้านหนังสือ ไปซื้อหนังสือมาอ่านทุกวันเสาร์ทุกวันอาทิตย์ อ่านจบแล้วก็เอาใส่ในตู้อ่านจบก็ใส่ในตู้อ่านจบแล้วก็เอาใส่ในตู้ พระอาจารย์อายุแค่ สิบเจ็ดเท่านั้นมีตู้หนังสือเป็นของตัวเอง และมีหนังสือที่ซื้อด้วยตัวเองเกินสามร้อยเล่ม อายุแค่สิบเจ็ด และพระอาจารย์ก็บอกเพื่อนว่าโตขึ้นฉันจะเป็นพระนักเขียน อายุสิบเจ็ด พระอาจารย์ค้นพบ อนาคตของตัวเองเรียบร้อยแล้ว ต่อมาพระอาจารย์อายุยี่สิบเอ็ดตัดสินใจลงไปเรียนต่อที่กรุงเทพ เพื่อนๆก็ไปด้วยกันสี่รูป เพื่อนๆก็มีกล่องคนละหนึ่งใบ แต่พระอาจารย์มีกล่องถึงแปดใบ ขนขึ้นรถทัวร์เนี่ย มีแต่คนมองเป็นตาเดียวเลยว่าทำไม ทำไมพระหนุ่มรูปนี้ถึงเอาเข้าเอาของไปกรุงเทพเยอะขนาดนี้ นี่มันจะย้ายสำมะโนครัวเข้าไปอยู่กรุงเทพเลยหรือยังไง อายุแค่นี้ทำไมสมบัติมันเยอะเหลือเกิน แล้วดูพระรูปอื่นเนี่ยมีกล่องคนละใบ แต่ทำไมพระรูปนี้มีตั้งแปดใบ เพื่อนๆก็มองพระอาจารย์แล้วก็ขำกิ๊กกักกิ๊กกักกิ๊กกักว่าดูมันดูมันกลัวมันอดตายมันขนปลากระป๋องมาม่าลงกรุงเทพ เพื่อนๆคิดอย่างนี้ แต่ลูกเณรรู้ไหม แปดลังแปดใบนั้นไม่ใช่ปลากระป๋องไม่ใช่มาม่า ทั้งหมดคือหนังสือกว่าสามร้อยเล่มที่พระอาจารย์ สะสมด้วยตัวเอง แล้วเป็นสมบัติส่วนตัวพระอาจารย์เอาหนังสือแสนรักของพระอาจารย์ลงไปกรุงเทพด้วยทั้งหมด เมื่อไปถึงกรุงเทพตอนตีห้า ฝนเทลงมายังกับฟ้ารั่วลูกแน่น ทุกคนลงจากรถทัวร์แล้วก็ต่างคนต่างก็ไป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  เหลือแต่พระอาจารย์ตัวกระเปียกเพียงรูปเดียว พระอาจารย์บอกให้กระเป๋ารถเมล์น่ะ เขาไปยกลังหนังสือมาให้หน่อย เขาคลานเข้าไปยกมาลังเดียวแล้วก็ทุ่มลงปึ้ง เขาบอกว่าเณร ยกเองแล้วกันอะไรก็ไม่รู้โคตรหนักเลย โอ้โหแล้วเขาก็ยืนดูพระอาจารย์คลานเข้าไปใต้ท้องรถทัวร์ ค่อยๆควานเอาลังหนังสือซึ่งมันหนักมาก ออกมาทีละลัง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 ฝนก็ตก จนลังหนังสือเปียกหมดเลยแต่ข้างในยังใช้ได้อยู่ แล้วพระอาจารย์ก็เหมาแท็กซี่ห้าร้อยบาท เอาลังหนังสือทั้งหมดอัดใส่จนเต็มคันรถ บอกให้ไปส่งวัด ที่อยู่ฝั่งธน พระอาจารย์ไปถึงวัดพร้อมกับด้วยลังหนังสือซึ่งเปียกปอนทั้งหมดทั้งสิ้น ก่อนพระอาจารย์จะขึ้นรถแท็กซี่ กระเป๋ารถเมล์มันยังบอกว่า อะไรวะ เณรรูปนี้ จะขนไปหาพ่อหาแม่มันเหรอ หนักโคตรหนัก ถ้าพระอาจารย์ไม่หลงรักการอ่านขนาดนั้นทุกวันนี้ พระอาจารย์ไม่ได้มาเป็นพระนักเขียนหรอกนะลูกเณร ตอนนี้พระอาจารย์เขียนหนังสือไปแล้วมากกว่าสองร้อยเล่ม พิมพ์ไปแล้วมากกว่าสิบสองภาษา เป็นละครไปแล้ว หกเจ็ด เรื่อง ภาษาล่าสุดคือภาษาสเปน แม้กระทั่งประเทศที่เป็นมุสลิมคืออินโดนีเซีย ก็แปลผลงานพระอาจารย์ไปตีพิมพ์ ปีที่แล้วจีนมาซื้อลิขสิทธิ์ผลงานของพระอาจารย์ไปถึงสิบเล่ม และละครเรื่องล่าสุดที่พระอาจารย์เป็นคนเขียนบท นะลุงแนนเดือนหน้าก็จะฉายทางประเทศจีนทางเหอหนันทีวีที่คุณคาเมรอนแสดง ทั้งหมดนี้ เกิดขึ้นได้ยังไง เกิดขึ้นเพราะตอนเป็นเณรน้อย พระอาจารย์หลงรักการอ่าน แล้วพระอาจารย์ไปหลงรักการอ่านได้ยังไง ก็พระอาจารย์อ่านประวัติของท่านพุทธทาสภิกขุแล้วก็รู้ว่าท่านเป็นนักปราชญ์เพราะท่าน อ่านหนังสือมาก นั่นเป็นเหตุให้พระอาจารย์อ่านหนังสือมากลูกเณรลองคิดดูตอนอายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดพระอาจารย์มีสามร้อยเล่ม ตอนนี้พระอาจารย์มีเท่าไหร่ พระอาจารย์มีหนังสือนะเจ็ดเจ็ดสี่พันเล่ม พระอาจารย์มีห้องสมุดทั้งที่กรุงเทพทั้งที่เชียงราย ทั้งที่เชียงของ ทั้งที่อังกฤษทั้งที่เนเธอร์แลนด์และทั้งที่อเมริกา พระอาจารย์มีสำนักอยู่ที่ไหนหนังสือกองเป็นตั้งๆพระอาจารย์อยากรู้เรื่องไหนก็อ่านเองค้นเองอ่านเองค้นเองอ่านเองค้นเอง แล้วเพราะอ่านเองค้นเองนั่นแหละมันทำให้เรากลายเป็น Google ฐานข้อมูลในหัวเรามีเยอะมากออกทีวีมาสิบสองปีแล้วเรื่องยังไม่ซ้ำเลย พระอาจารย์ถูกสัมภาษณ์มาแล้วมากกว่า หนึ่งพัน ครั้ง ไปเยือนมาแล้วมากกว่าห้าสิบประเทศ เพราะอะไร อ่านหนังสือนี่แหละลูกเณร พระอาจารย์ไปเยือนไปเทศไปสอนมาแล้วทั่วโลก เพราะอะไร เพราะว่าเราอาศัยปัญญาจากการอ่าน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  ฉะนั้น พระอาจารย์จึงขอฝากลูกเณรว่าการรักการอ่านนั้นมันเป็นพื้นฐานของการประสบความสำเร็จ พระอาจารย์เขียนเป็นสุภาษิตส่วนตัวว่าการอ่าน นะการอ่าน คือการอุบัติขึ้นมาของตาดวงที่สาม คนทั่วไปมีสองตา คนอ่านเยอะๆจะมีตาที่สามตาวิเศษ คือมีปัญญาเพิ่มมากกว่าคนทั่วไป ฉะนั้นพระอาจารย์ฝากลูกเณรเนาะ ว่าถ้าลูกเณรอยากเฉลียวฉลาดให้ลูกเณรคบบัณฑิตนะ คบบัณฑิต คบบัณฑิตไม่ใช่แค่ไปถ่ายรูปกับบัณฑิตนะ คบบัณฑิตคือดูว่าบัณฑิต คนเก่งๆดอกเตอร์สุรินทร์สำเร็จเพราะอะไร เฉลิมชัยเนี่ยสำเร็จเพราะอะไร บัณฑิตอึ้งรังสีสำเร็จเพราะอะไร ไปเรียนรู้ไปถอดรหัสมา แล้วเอามาเจริญรอยตาม เอามาพัฒนาตัวเองให้ได้ นี่คือคบบัณฑิต ถ้าพระอาจารย์ไม่คบท่านพุทธทาสตอนเป็นเด็ก พระอาจารย์ก็ไม่ได้เป็นท่าน ว.วชิรเมธี ก็ไม่ได้เป็นนักเขียนก็ไม่ได้เป็นนักเทศน์ ก็ไม่ได้ท่องไปทั่วโลก คืนนี้ ผลของการคบบัณฑิตทำให้พระอาจารย์เป็นนักเขียน และพระอาจารย์เป็นพระรูปแรกของประเทศไทย ที่เขียนบทละคร นี่แหละคือผลของการที่พระอาจารย์ คบบัณฑิต จึงได้มาเขียนบทละครให้ เล่นกัน และตอนนี้ละครเรื่องนี้กำลังจะได้ ขายลิขสิทธิ์ไปยังต่างประเทศ ลุงแนนรู้ไหม เขาซื้อลิขสิทธิ์กันทีหนึ่งกี่บาท ลุงแนนรู้ป่ะ พระอาจารย์เล่าให้ฟังง่ายๆมีตัวตลกคนไทยคนหนึ่ง ชื่อพระอาจารย์จำชื่อเขาไม่ได้เขาเป็นคนเชียงราย เขาเล่นตลกมาหลายปี วันหนึ่งเขาได้เล่นโฆษณาคู่กับเพียสบรอสแนนและแองเจลิน่าโจลี เขามีหน้าที่ขับตุ๊กตุ๊ก โฆษณาบัตรอะไรสักอย่างบัตรวีซ่าจำได้ไหมลูก มันนานมากแล้วนะ เออเพียสบรอสแนนกับแองเจลิน่าโจลีลูกรู้จักแองเจลิน่าโจลีไหม ดังมาก แล้วน้องคนนี้เป็นคนเชียงรายเนี่ยหน้าปากซอยเนี่ย เขาเป็นตลกมาเป็นสิบปีไม่ดัง ขับตุ๊กตุ๊กเนี่ยฝรั่งเนี่ยถ้าเห็นตุ๊กตุ๊กเขาจะนึกถึงเมืองไทย เขาจะนึกถึงโทนี่จาเขาจะนึกถึงต้มยำกุ้ง พอเล่นโฆษณาชิ้นนี้เสร็จเล่นกับแองเจลิน่าโจลีและเพียสบรอสแนนซึ่งเป็นเจมส์บอนด์ รุ่นรุ่นหลายปีละ พอเล่นเสร็จปั๊บ ฝรั่งก็เอา คุณ เซ็นเช็คเอาคุณเอาค่าแรงเท่าไหร่ เจ้าหมอนี่เขียนค่าแรงให้ตัวเองห้าหมื่น ฝรั่งเรียกไปถามว่าทำไมคุณเอาแค่นี้ เอา ก็ผมเป็นตลกกับเมืองไทยอ่ะผมแค่นี้ผมโคตรสูงแล้วนะเนี่ย ฝรั่งบอกคุณนี่ไม่รู้เรื่อง ดึงเช็คกลับไปแล้วเขียนให้แล้วเอายื่นให้ปุ้ม เขาเอากลับมาดูเขาช็อกหงายไปเลย ขับตุกๆไม่กี่นาทีได้สิบล้าน นี่คือฝรั่ง มาตรฐานของฝรั่ง เขาให้ค่ากับสมองสูงมาก ไม่เหมือนมาตรฐานคนไทยนะ ไม่เหมือนมาตรฐานคนไทยนะคนไทยให้ค่าสมองต่ำมาก ฉะนั้นลูกเณรเขียนหนังสือดีๆเขียนบทกวีดีๆมีคำคมดีๆเมื่อวานพระอาจารย์ไปอ่านคำคมลูกเณรที่ติดอยู่ของครูพี่อ้อ หลายรูปนะใช้ได้นะ อันนั้นนะวันหนึ่งถ้าลูกเณรดังขึ้นมานะมันจะแพงมาก พระอาจารย์ไม่บอกว่าละครที่พระอาจารย์เขียนเมื่อจีนซื้อไปนะกี่บาท ไปคิดเอาแต่ให้รู้ว่าอย่างหนึ่งว่าถ้าลูกเณรรักการอ่านเป็นพื้นฐาน มันจะเป็นรากฐานของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต อ้าวพระอาจารย์ฝากไว้แค่นี้นะอ้าวว่าตามดังๆ รักการอ่านเป็นพื้นฐาน คือรากฐานแห่งความสำเร็จในอนาคต รักการอ่าน รักการเขียน รักการเรียนรู้ จะอยู่เหนือคน วันนี้ก็ให้โอวาทเรื่องคบบัณฑิตไว้แต่เพียงเท่านี้